ค่ะสุ่มเสี่ยงค่ะสุ่มเสี่ยงที่จะทำผิดกฎหมายนะคะซึ่งการทำผิดกฎหมายในครั้งนี้ถ้าสามารถทำต่อไปได้เนี่ยมันจะสร้างบรรทัดฐานที่ผิดๆในการบริหารจัดการงบประมาณไปในอนาคตซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายที่เราประเมินไม่ได้ สิ่งที่จะเสียอีกก็คือว่าเราอุตส่าห์ลงเงินไปห้าแสนล้าน แต่กลับสร้างกลไกเงื่อนไขโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเพื่อที่จะเอื้อค้าปลีกรายใหญ่ แล้วก็กีดกันรายย่อยโดยไม่รู้ตัวจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแก้ไข เสียโอกาสที่จะได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้าให้กับประชาชน เพียงเพราะว่าเราจะต้องกักเงินส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อไปทำโครงการนี้ในตอนปลายปี และยังมีอีกโอกาสอีกหลายโอกาสที่จะต้องเสียไปที่จะได้ทำนโยบายอื่นๆเพราะภาระที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันไม่ได้จบแค่งบประมาณหกเจ็ดแล้วก็หกแปด มันจะตามเราไปอีกจนถึงหกเก้าเจ็ดศูนย์ต่อไป แล้วก็จะไปทำให้พื้นที่ที่จะมีงบประมาณไปใช้ในการพัฒนาประเทศต่างๆเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนี่จะเป็นกระสุนนัดใหญ่ นัดแรก นัดเดียวและนัดสุดท้าย ของทางรัฐบาลที่จะได้มีโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้ ด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณที่มันจะเกิดขึ้นตามมาค่ะท่านประธาน ครั้งที่แล้วนะคะงบปีหกเจ็ด ดิฉันได้ส่งความห่วงใย ผ่านท่านประธาน ไปยังข้าราชการประจำ ที่ยังซื่อตรงต่อหลักการนะคะให้ออกมา กล้าที่จะท้วงติง กับโครงการนี้ที่มันมีปัญหา ที่มันไม่ตรงไปตรงมาที่มันไม่ถูกต้องตามหลักการตามหลักวิชาการ แต่วันนี้ ดิฉันจะขอส่งความห่วงใยผ่านท่านประธานไปยังพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ว่าท่านจะกลายมาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ในการทำผิดกฎหมายครั้งนี้ ในการกระทำที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายครั้งนี้หรือไม่ ถ้าท่านเอง ก็ยังพอมียึดถือหลักการอะไรอยู่ในหัวใจยังนับถือหลักวิชาการมีความรู้เรื่องงบประมาณและการคลัง ท่านคงรู้ได้โดยที่ไม่ต้องสงสัยว่าทำแบบนี้มันจะทำให้ประเทศเรา สุ่มเสี่ยง ต่อปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไรก็ต้องขอ โน้มน้าวผ่านท่านประธานไปนะคะให้สสฝ่ายรัฐบาลช่วยกันคว่ำร่างพระราชบัญญัติรายจ่ายประจำปีฉบับเพิ่มเติมฉบับนี้ค่ะขอบคุณค่ะ